สะเทือนไทยลีก บีจี ปทุมคว้าตัวรุกทีมชาติคอสตาริกา สถิติสุดโหด บีจี ปทุมยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของโค้ชธงธงชัยสุโกกี มีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ ล่าสุดมีข่าวออกมาว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเฟดดี้ อันวาเลส กองกลางตัวรุกดีกรีทีมชาติคอสตาริกา เข้ามาเสริมแกร่งเกมรุกล่าแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แข้งตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปี สร้างผลงานอย่างสุดโหดกับต้นสังกัดในลีกมาซิโดเนีย โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาช่วยต้นสังกัดคว้ารองแชมป์ เฟดดี้ อันวาเลส ทำไป สิบ ประตูกับ ยี่สิบ แอสซิสต์ เขายังช่วยทีมลงแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองคัดเลือกอีกด้วย ฉลามชลประกาศปล่อย แปด นักเตะออกจากทีมหลังหมดสัญญา ชลบุรี เอฟซี ประกาศปล่อยตัว แปด นักเตะที่หมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ ปรับโฉมทัพก่อนลุยฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฉลามชลชลบุรี เอฟซี ทีมชื่อดังในศึกลีโวไทยลีก ภายใต้การคุมทัพของมาโกโตะเทกุระโมริ กุนซือชาวญี่ปุ่น ล่าสุด ทางสโมสรได้ออกมาประกาศขอบคุณพร้อมปล่อยตัว แปด นักเตะที่สิ้นสุดสัญญากับทีม หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยทั้ง แปด นักเตะที่ย้ายออกจากทีมประกอบไปด้วย กอซุนกิ ยูบังซู เรนาโต เคลิช ดานิโล อันเวส เดนิส มูริโล ฟาอิก เจฟฟี่ โบเกีย ดิเอโก บาดันกา และเจสซี่ เคอร์แลนด์ ซึ่งทางชลบุรี เอฟซี ได้โพสต์ขอบคุณในความทุ่มเทของนักเตะทุกคน ที่แสดงออกในความเป็นมืออาชีพ และความมุ่งมั่นที่มีให้กับสโมสร รวมถึงแฟนบอลฉลามชล ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา สโมสรชลบุรี เอฟซี ขออวยพรให้นักเตะทุกคน โชคดีกับเส้นทางค้าแข้งต่อไปในอนาคต